ก็ใครสนใจ ID LINE Rangers ราคาถูกนะครับผมฝากมากดติดตามเพจผมไว้ด้วยนะครับเฟซผมนะนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับฝากมา อุดหนุนกันด้วยนะครับเพิ่งเปิดร้านใหม่นะครับผมเครดิตยังไม่แน่นเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวค่อยๆสะสมไปครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน 100% ครับผม การันตีจากผมเลยเพราะผมทำ YouTube ก็อันนี้ก็เพจผมอ่ะ
โอเคครับอยู่ผม RG Ranger ตัวร้ายตัวตึง number one number ตึง number god number no number two number three กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชานะครับ ก็เป็น ผมจะมาสุ่มเป็นกาชาเกียร์นะครับ ผมสำหรับ ID นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวขอดูก่อนครับว่า ID นี้มีตัวเล่นหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าแบบเอามาแอคในทีมมีไหมไม่มี มีตัวกากครับ ID นี้ก็ค่อนข้างที่จะดวงดีนิดนึงแล้วกันครับ ก็ไม่ก็ดีนิดนึงแล้วกันครับ ก็คือผมเปิดได้ ใครสนใจดีนี้ก็ทักมาที่เพจได้ครับ ลิงก์เพจผมด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ผมก็ขายเดี๋ยวขอสุ่มก่อนครับ ถ้า ไอคือผมเปิดได้ร่างอันต้าเลยนะครับ ผมสำหรับ ID นี้ดวงค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับ ID นี้นะ โอเคครับผมจะมาสุ่มกาชาแล้วกันนะครับผมเป็นตู้บัฟ7ดาวของ Overlord นะครับผมโคโลโบ Overlord เป็น เดสของเซเทียนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิด ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นทั้งหมด6ครั้งใช่ป่าวะ6ครั้งโอเค รู้ตัวก็มี51ใบนะครับ ก็เอ้ยเดี๋ยว โอ้ไม่ครบนี่หว่า มาครับผม ขอใช้สูตรนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ดียังไงถ้าเดี๋ยวผมจะขอไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ มีน้องคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ลองเปลี่ยนภาษาสุ่มดูครับผม โอ้ยอันแรกก็เป็นไม้โจมตีเอ้ยทุกคนดูนี่ครับทุกคน เป็นไงครับ เดสของแชทเทีย โอ้ไอเติ้ลมันโอ้มันคมเกินนะครับทุกคน โอ้โหขอแคปรูปแอคเลยละกันนะครับ ก็นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ คือดวงค่อนข้างที่จะมาครับผมสำหรับไอดีนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนภาษาดูครับมันเปลี่ยนยังไงวะ โอ้นี่โอเคนี่ครับผมจะเปลี่ยนเป็นนี่ครับ โอเคมาครับ โอเคขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะเอ้ยมันไม่ให้ล็อกอินมันให้เข้าเลยดีกว่า มันจะเพราะว่า แล้วกูล็อกอินทางไหนมาGoogle นะครับ ID นี้เชื่อม Google ใครสนใจก็ทักมาที่เพจคุยต่อราคากันได้นะครับ มาดูกันว่าผมจะสุ่มได้อีกหรือเปล่าถ้าสุ่มได้อีกมูลค่า ID ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มี7ดาว1นะครับก็ เด็ดเป็นชายใช่ไหม ก็7ดาว1ครับ7ดาว1ชิ้น หล่อๆครับผม โอเคเราจะมาถลุงกบกันก่อนนะครับผม 1,100 เอ้ย 1,000 เอ้ย100 100อะไรวะ100ลูกครับผม ได้ตัวได้ มาดิครับกบเพื่อนกบอันต้าอันต้าอันต้าครับโอ้โห กบค่อนข้างที่จะเกลือมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองสุ่มดูครับหนึ่งครั้งถ้าไม่ได้ผมก็จะขอเปลี่ยนภาษาหน่อยละกันนะครับเพราะว่า รอบนี้ผมอาจจะมีทริคมีสูตรเล็กน้อยครับผมก็คือมีน้องคอมเมนต์ FC คอมเมนต์มาให้ครับโอ้โหเป็นชุดของใหม่เลยเป็นชุดของโคโลบูเลยเว้ยมาดี7ดาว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 คอได้ไหมขอได้ไหม โอ้โหอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ ค่อยน่ารักเท่าไหร่ครับออกให้เราไม่น่ารักเท่าไหร่ครับ รอบนี้มันมีขอเป็นเจแปนแล้วกันครับ เฮ้ยขอเป็นเจแปนเพราะว่า ผลิตจากเกม เกมก็น่าจะเป็นของไอ้นี่ใช่ปะญี่ปุ่นใช่ปะญี่ปุ่นผมว่าน่าจะออกดีนะเพราะว่ามันเป็นของทางด้านของตัวเกม Ranger เลยนะใช่วะไม่รู้เหมือนกันว่ะ ก็ขอเป็นภาษานี้แล้วกันนะทุกคน เอา เฮ้ยคืออะไรอะ เมื่อกี้คืออะไรวะ เชี่ยกูจะโดนแบนไหมเนี่ย เมื่อกี้คืออะไรครับทุกคน โอ้เดี๋ยวขอรีบสุ่มแล้วรีบออกเลยแล้วกันกลัวไอดีโดนแบนครับ คืออะไรวะเมื่อกี้ขึ้นมาแบบงงๆเลย โอเคขอจะเปิดตู้บัฟละกันนะครับทุกคนก็มันออกมาให้ชิ้นหนึ่งแล้วแต่ผมก็ยังจะเอาชิ้นที่สองนะครับพอดีว่าดวงมันอยากดีอะครับ มาดูกันครับ ผมจะใช้สูตร ภาษาจีนจีนจีนนะครับ พอแล้วครับผมขอกลับไปเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมดีกว่าแม่งกูเปลี่ยนหลายภาษาเหลือเกินครับคลิปนี้ แม่ ขอกลับไปเป็นคนไทยคนเดิมดีกว่าครับขอเป็นคนไทยดีกว่าครับคลิปนี้ รอบนี้ผมจะสุ่มให้หมดเลยนะ เอ้ยมันเหลือกี่บี้วะเมื่อกี้เดี๋ยว ผมจะยัดกระชากให้หมดเลยนะครับเฮ้ยวันนี้ออกดีนะคือวันนี้ ID ที่ผมซื้อมาใหม่ผมสุ่มได้ i5 การ์ดตู้ไม่บัฟนะครับผมเดี๋ยวผมจะ โอ้มันไม่ลงกันมันไม่ตรงกันอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะได้ลงตอนไหนเหมือนกันนะ โอเคเลยแค่2ครั้งครับผม หายใจไม่ค่อยออกเลยครับทุกคน งั้นเดี๋ยวผมจะเปิดตู้บัฟ2ครั้งแล้วก็จะเปิดเป็น ตู้ ไม่บัฟ1ครั้งแล้วกันนะครับทุกคนโอเคสลับกันนิดหน่อยครับเพื่อชุดคลุมของท่านไอซ์มาโชว์ผมมาตึงให้ผมอะไรอย่างเงี้ย โอเคผม200รูบี้แลกเหล้าโรงเตี๊ยมนะครับผมอันนี้ก็ ถือว่าพอใช้ได้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ามัน ก็ดีอู้หู มาหน่อยดิเพื่อน7ดาวหล่อๆมาดีชุดละปี7ดาวหล่อๆมาให้ดี โอ้โห มาครับ ขอกดยกเลิก1ครั้งแล้วกันครับทุกคนไป มาดูกันครับว่า7ดาวจะมาให้ผมหรือเปล่านะครับ ทุกคนก็ อุ้ยเหี้ย อุ้ยโอ้พูดคำหยาบครับขอโทษครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะเป็นเหมือนเดิม7ดาวโอ้โหไม่ใช่ว่ะทุกคน ไปถูมือฟีนิกซ์ว่ะ6ดาวว่ะทุกคน มาที่7ดาว7ดาวขอได้ไหมเพื่อนโอ้โห7ดาวครับขอรีตู้แป๊บนึงครับ ค่อนข้างที่จะหน้ามืดพอสมควรเลยครับผมสำหรับ หลังๆมาหน้าค่อนข้างเจียมืดเอ้ยลืมยกเลิกเลยครับ ทุกคนก็โอ้โหผิดพลาดนิดหน่อยครับผมสำหรับตานี้ครับ ก็รีบไปนิดนึงครับ7ดาวขอ7ดาวได้ไหม7ดาว7 7ผมว่า5ดาวล้วนแน่เลยว่ะ โอ้โหทุกคนก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมสำหรับหลังๆมานะ ก็รอบแรกก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันครับก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ระดับปานกลางแล้วกันครับผมสำหรับ 1,200 รูบี้ได้เกียร์7ดาวมา1ชิ้นนะครับทุกคนนะก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับทุกคนมาครับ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  อยู่ในระดับ กลางๆครับผมไม่ได้ดีไม่ได้แย่มากก็ถือว่ายังดีก็ได้ ก็ถือว่ายังดีครับที่ได้ครับผมดีกว่าไม่ได้เลยนะครับโอเคขอใส่เป็น ให้ตัวนี้เลยนะครับใครสนใจดีนี้ก็ทักมาที่เพจผมเลยนะครับผมลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับสำหรับใครที่สนใจนะ โอเคครับผมจะติดเกียร์แบบหล่อๆให้มันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ ท่านไอนะครับผมกับ อันเบโดนะครับอันเบโดน่าจะใส่เกียร์ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีเกียร์ลบหลีกลบ skill นะครับทุกคน แล้วมาดูท่านไอนะครับผมจะแต่งเกียร์ให้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับแนวทางการใส่เกียร์ที่มีเท่านี้ เฮ้ยอันนี้น่าจะ ผมอยากรู้เปอร์เซ็นต์มันมาขออัพได้ปะวะ มีที่อัพอยู่ขออัพก่อน อันนี้ ใส่ชุดนี้ไปแล้วกันครับเพราะว่ามันมีหลบ skill นะ เพราะว่า ตัวอื่นไม่มีหลบ skill นะครับทุกคน เกียร์นี้ก็ดีครับผมเป็นแบบดีเลยแหละเพราะว่าแต่ถ้ามันมีถ้าเปลี่ยนเป็นรถแรกก็น่าจะดีกว่านี้เยอะเลย อันนี้เป็นเกียร์ค่าทองด้วยนะครับผมสำหรับที่ผมสุ่มได้นะ ค่อนข้างที่จะโหดสัตว์รัสเซียเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ ตัวตรงนี้นะครับผมก็ใครสนใจ ID นี้ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผมขายประมาณ ผมจะขายสัก170 บาทแล้วกันครับผมก็ไม่ได้ขายแพงอะไรเวอร์ครับก็มีเกียร์7ดาว1ชิ้นนะครับทุกคน ใครสนใจ ID นี้ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผมก็ทหารยังไม่ได้ไต่นะครับหอยังไม่ได้เล่นนะครับผม และที่สำคัญนะครับ PVP ก็ยังไม่ได้ไต่นะครับทุกคนนะ นี่ครับผมไม่ได้เล่นอะไรเลยครับใครสนใจนะครับที่จะปิด ID นี้นะครับก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยสามารถ และใครสนใจ ID อื่นๆก็สามารถทักมาถามได้นะครับผมก็มี ให้หลาย ID เลยครับทุกคน โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ขอบใจมากครับทุกคนที่มาดูคลิปผมจนจบก็เปิดกาชาค่อนข้างที่จะมันมากเลยครับผมก็ขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม